วันนี้ลูกค้ามาที่หน้าร้านค่ะ มาขอราคาเครื่องกฐินทุกอย่างเลยนะคะ เราก็เลยบอกว่าทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ แล้วลูกค้าก็ถามอีกว่าช่วยอธิบายคร่าวๆเบื้องต้นได้ไหมคะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องกฐินเลย มาฟังกันเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ การจัดกฐินจัดได้แค่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นนะคะ1ครั้งใน1ปีค่ะ นั่นก็คือช่วงหลังออกพรรษาไปจนถึงลอยกระทงเท่านั้นค่ะ หัวใจหลักของกฐิน อุปกรณ์ที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือผ้าไตรหลักอันเป็นหัวใจหลักของกฐินมีเพียงแค่ไตรเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ของเทศกาลกฐินก็จะเป็นถ้าเป็นฉบับย่อนะคะ ก็คือธงมัจฉาจระเข้ค่ะ ถ้าฉบับเต็มก็คือมัจฉาจระเข้เต่าตะขาบค่ะ ที่เหลือทั้งหมดนอกเหนือจากนี้คือบริวารกฐินทั้งหมดเลยค่ะ ได้แก่พวกเครื่องใช้พระสงฆ์ต่างๆ เช่น ครอบไตรบาตรพระพานแว่นฟ้าตลปัดย่ามสัปทนหมอนอิง เครื่องนอนหมอนมุ้งผ้าห่มผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าร่มรองเท้าไฟฉายกระโถนปิ่นโตถังต้นผ้าป่าต้นกฐิน อุปกรณ์ใส่เงินกฐิน เสื่อวัดตู้บริจาคธูปเทียนต่างๆ เทียนปาติโมกข์ ปิ่นโตหม้ออุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ ไม้กวาดเครื่องทำความสะอาดวัดต่างๆ พวกนี้ทั้งหมดก็คือบริวารกฐินนะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ บางคนอาจถวายเพิ่มเติม เช่น พวกพระพุทธรูป เครื่องทองเหลือง ผ้าห่มพระประธาน เครื่องสแตนเลส ตู้บริจาค ตะเกียงน้ำมันเป็นต้นค่ะ เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยนะคะ ก็คือขอให้เรามีผ้าไตรกฐินนะคะ ที่เหลือก็แล้วแต่ตามสะดวกเราเลยค่ะ ทีนี้เบื้องต้นเราก็ดูก่อนนะคะ ว่าแต่ละวัดใช้ผ้าไตรสีอะไรค่ะ ถ้าเป็นวัดป่าก็ต้องดูให้ละเอียดหน่อยนะคะ บางวัดเป็นผ้าขาวมาย้อมเองค่ะ แต่ถ้าเป็นวัดทั่วๆไปก็สามารถถวายผ้าไตรแบบสำเร็จรูปได้เลยนะคะ ผ้าไตรสียอดนิยมคือสีพระราชทาน ขนาดยอดนิยมคือ 1.9 หรือ 2.0 เมตรค่ะ ผ้าไตรถ้าอย่างดีหน่อยนะคะ ก็เป็นมัสลินค่ะ การเย็บแบบธรรมดาก็คือเย็บแบบ 5 ขัน ถ้าเย็บแบบอย่างดีก็คือเย็บแบบ 9 ขันค่ะ ถ้าไม่ได้ระบุอะไรส่วนใหญ่ร้านค้านิยมหยิบสีพระราชทานเป็นหลักดังนั้น ถ้าวัดไหนใช้สีอะไรศึกษาก่อนนะคะ แล้วก็แจ้งแม่ค้าแจ้งแอดมินได้ค่ะ สนใจสินค้าทักสะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 ได้เลยนะคะ @saphanboon109 ค่ะ รับปักตลปัดย่ามสัพทนหมอนอิงด้วยนะคะ ขอพาชมตัวอย่างรีวิวลูกค้าท่านนี้นะคะ จัดกฐินค่ะ ลูกค้าอยู่กรุงเทพนะคะ เลือกผ้าไตรทั้งหมด 3 ชุด ก็มีครอบไตรพานแว่นฟ้าทั้งหมด 3 ชุดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตรงกลางเอาเด่นหน่อยนะคะ ก็คือพานมุกค่ะ ส่วน 2 อันข้างๆ เป็นพานพลาสติกสีทองค่ะ ครอบไตรหลักเป็นธรรมจักร ครอบไตรรองเป็นบัวทองค่ะ ผ้าสัปทนซาติน ลูกค้าบอกไม่ต้องปักชื่อนะคะ คนอื่นจะได้เอาไปยืมไปงานบวชงานกฐินงานบุญต่างๆได้ค่ะ ตาลปัตรย่ามหมอนอิงก็ไม่ปักชื่อเช่นกันค่ะ ขอแนวสีเหลืองทองแบบประมาณนี้เลยนะคะ ขอให้มีคำว่ากฐินตรงกลางค่ะ สามารถเลือกลวดลายกฐินได้มากมายเลยนะคะ เข้าไปดูที่หน้าเว็บได้เลยนะคะ ที่เหลือก็เป็นพวกบริวารกฐินค่ะ อันนี้ตัวอย่างต้นพุ่มกฐิน บาตรพระ เทียนปาติโมกข์ค่ะ แล้วก็เครื่องใช้จิปาถะเล็กๆน้อยๆสำหรับพระสงฆ์ค่ะ ต่อไปพามาดูลูกค้าอีกท่านนะคะ จัดคล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ว่าธรรมจักรหน้าตาไม่เหมือนกัน เพราะว่าครอบไตรธรรมจักรเนี่ยมีหลายเวอร์ชั่น หลายรุ่น หลายราคา หลายแบบ หลายช่างให้ลูกค้าเลือกนะคะ เข้าไปดูที่หน้าเว็บได้เลยนะคะ แต่ว่าครอบไตรรองเหมือนกันเลยค่ะ เป็นบัวทองนะคะ แล้วก็มีขาตั้งตาลปัตรมุกนะคะ มีปักชื่อตาลปัตรย่ามหมอนอิงค่ะ มีผ้าไตร3ชุด พานแว่นฟ้า3ชุดค่ะ อันนี้จะเป็นธรรมจักรของช่างอีกคนนึงรายละเอียดงานไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าก็ซื้อ บริวารกฐินนะคะ แล้วก็เครื่องใช้จิปาถะต่างๆสำหรับพระภิกษุสงฆ์รวมไปถึงซื้อเพิ่มค่ะ เป็นกรวยกับต้นเทียนด้วยนะคะ ที่เพิ่มเติมมาในกองกฐินนี้ค่ะ สรุปสั้นๆเลยนะคะ ก็คือเราสามารถจัดได้ตามงบประมาณกองกฐินลูกค้าแต่ละคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจัดชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ มันก็จะต่างกันที่ตรงระดับความสวยงามความอลังการของสินค้าเท่านั้นเองค่ะ แต่พื้นฐานของสินค้าก็เหมือนกันตามประมาณรูปตรงนี้นะคะ คล้ายๆกันค่ะ แล้วแต่บางคนอาจจะเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ก็แล้วแต่นะคะ ท่านใดสนใจสินค้าทักกันได้เลยนะคะ ร้านสะพานบุญหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ร้านอยู่ริมถนนรามอินทรา ปากซอย 109 ค่ะ